ตอนที่ผมเริ่มรับใช้พระเจ้าใหม่ๆนะครับผมก็พบกับภาวะที่ burnout ในการรับใช้นะครับมันเหนื่อยแล้วมันก็ท้อแล้วมันก็อยากจะถอยแล้วก็ตัดสินใจด้วยซ้ำนะฮะว่าจะเลิกรับใช้พระเจ้าไปเลยนะครับคืนวันถัดมานะครับที่ผมไปร่วมประชุมกะว่าเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายนะของผู้นำเนี่ยก็มีการนมัสการในกลุ่มย่อยกันนะครับก่อนที่จะเริ่มประชุมปรากฏว่าเพลงนมัสการที่ผมร้องซ้ำๆมามาก่อนหน้านั้นแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นเพลงนมัสการที่พาผมไปสัมผัสพระเจ้านะและอยู่ต่อหน้าการทรงสถิตของพระเจ้านะอยู่ต่อหน้าพระสิริของพระเจ้าอยู่ต่อหน้าฤทธิเดชของพระเจ้าการนมัสการครั้งนั้นพระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนชีวิตผมนะครับทำให้ผมไม่เคยรู้สึกอยากจะกลับไปสู่จุดนั้นอีกเลยนะครับและสิ่งนี้เกิดขึ้นผ่านการนมัสการพระเจ้านะครับพี่น้องครับในพระคัมภีร์มีหลายคนเลยนะครับที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่เมื่อเขาได้พบพระเจ้าเมื่อเขาได้เผชิญหน้ากับพระเจ้าเนี่ยเขาสามารถที่จะก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาของเขาไปได้เช่นเดียวกันนะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบสามพฤษภาคมนี้เวลาหนึ่งทุ่ม Worship Night ครั้งที่สิบสองนี้นะครับหัวข้อของเราคือ Behold เตือนใจเรากระตุ้นใจเราสะกิดใจเราว่าให้มองไปที่พระเจ้ามองไปที่ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่ในพระสิริและการทรงสถิตของพระเจ้าและผมเชื่อจริงๆครับว่าพี่น้องจะค้นพบประสบการณ์ใหม่มิติใหม่และเจริญเติบโตขึ้นและพระเจ้าจะเข้ามาทำงานบางอย่างในชีวิตของท่านอย่างแน่นอนนะครับแล้วเราพบกันในวันศุกร์ที่ยี่สิบสามเวลาหนึ่งทุ่มที่ Nexus Thonburi นะครับ